สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะครับผมวันนี้ก็มารีวิวตัวของ monster กันนะครับซึ่งส่วนตัวต้องบอกก่อนว่าชอบน้องมากๆนะครับผมก็คือตัวของพู่กันธาตุลมนั่นเองนะครับก็เป็นอีก monster ตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเก่งเลยนะครับผมใครที่แบบได้มาแล้วก็เป็นผู้เล่นเริ่มต้นจริงๆสามารถปั้นน้องได้นะครับเอามาลงในคอนเทนต์พวกหอได้นะครับผมแล้วก็พวกเกียวกิวอซิกวออารีนาเจเอาง่ายๆคือน้องไปได้เยอะมากๆครับโกเลมก็ได้นะเก่งเก่งมากๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาอธิบายตัวของ skill พู่กันลมก่อนว่าพู่กันลมเองอ่ะ skill มันเป็นยังไงบ้างนะ skill ที่หนึ่งของพู่กันลมครับเป็นการตีเป้าเดี่ยวนะแล้วก็มีโอกาสนะครับในการลดเกจนะครับผมอ่ะ skill ที่สองครับเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเป็นการเกราะแตกก่อนครั้งแรกครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นการอ่าลบ buff นะครับลบ buff ฟ้าออกทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ครั้งที่สามจะเป็นการฉลับเอาง่ายๆคือ skill ที่สองเนี่ยมันตีฮิตเดียวแหละแต่ว่าในหนึ่งฮิตเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ทั้งหมดสามเอฟเฟกต์คือเกราะแตกได้ลบ buff ได้แล้วก็เอ่อแจก rebuff ฉลับได้นั่นเองนะครับผมอ่ะ skill เนี่ยกิน skill เต็ม cooldown อยู่ที่สาม turn เท่านั้นเองนะครับแล้วก็เอ่อตัวของตัวของเอ่อ skill ที่สามครับเป็นการโจมตีศัตรูสามครั้งการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นการลดเกจถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าเยอะมากๆนะเอาง่ายคือลดเกจสองครั้งเนี่ยมิดหลอดเลยนะผมแล้วก็ถ้ากรณีที่เกจเหลือศูนย์ครับมันจะเป็นการเพิ่ม cooldown หนึ่ง turn เอาประมาณว่าถ้าเกจศัตรูเหลือศูนย์จะเป็นการเพิ่ม cooldown หนึ่ง turn นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนอต่อมาครับผม lead ของน้องนะครับผม lead เป็น lead เอ ที เค นะครับผมธาตุลม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวนี้ที่เก่งมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเอา awake มาเนี่ยจะได้ตัวของ skill ที่สองเพิ่มขึ้นเอาง่ายคือมันมีแบบมีคล้ายๆกับว่า เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมาประมาณนั้น awake awake ปั๊บเนี่ยได้เอฟเฟกต์ skill ที่สองเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับผมประมาณนั้น monster เป็นสายโจมตีครับซึ่ง base stat ไม่ได้แย่เลยถือว่าโคตรดีด้วยซ้ำ speed ต้นสูงครับเลือดเยอะนะครับแล้วก็มีค่า base เอ ที เค ที่ค่อนข้างสูงมากๆตัวนี้จริงๆเป็นตัว ซี ซี นะครับผมสามารถที่จะเอามาเล่นเป็นหลากหลายสายได้นะครับผมอาจจะเป็นทีม damage รี skill ไปเลยก็ได้หรือจะเล่นเป็นตัว stun ก็ได้หรือจะเล่นเป็นตัว ซี ซี แบบพวก Extra Turn ก็ได้นะครับผมอ่ะอย่างอ่า ไอ ดี ข้างนอกเนี่ยมันจะใส่เป็นตัวของ stun เพราะว่า rune Extra Turn ของมันอ่ะมันมันมันไม่ไม่ได้เอื้อขนาดนั้นนะครับผมก็เลยใส่เป็นแบบนี้นะฮะอ่า ใส่เป็น stun นะครับผมประมาณนี้นะกันเนอร์ stun เองก็เอาจริงก็ทำ rune ไม่ง่ายนะผมไม่ง่ายนะผมมันมันจะต้อง speed ประมาณสักแถวร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบครับไม่ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับต้องมีแม่นยำด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวของน้องต้องการแม่นยำดื้อไม่งั้นมันลบ buff ปติดนะจ๊ะแจ๊ะนะครับผม อย่างเฮ้ยค่านี้สวยจัง ค่านี้สวยจังเลยทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวขออนุญาตเสริมก่อนปึ๊บนะครับผมค่านี้สวยมากเอ้ยแจ่มแมวแวววับ แล้วขออนุญาตเสริมไงปึ๊บหนุ่ม ค่านี้มันสวยอะเพราะว่า speed มันได้สิบแปดนะครับมันถือว่ามันสูงอยู่ในค่าที่แบบดีเลยนะจ๊ะจ๊ะแจ๊ะ เฮ้ยมันทำไมไม่ลงวะเพื่อนเจ็ดเจ็ดมันลงยากลงเย็นขนาดนั้นเลยเหรอวะหนุ่มอันนี้ก็รี เอช พี เข้าไปก็ถือว่าแจ่มแมวแล้วผมได้ใช้แล้วนะครับ ด้วยความที่เม็ดนี้มันค่อนข้างสูงเนาะแล้วก็แบบน่าจะได้ใช้งานระยะยาวก็รีไปเลยนะครับผม เอช พี yes มาสิบสวยงามครับ เสียดายมันลงแฟดไปสองรอบนะเสียดายมากนะครับผมปื๊บนะฮะ มาหนุ่ม ปื๊บเพื่อ หายากอยู่นะ regen หายากอยู่โอ้โหสองอันเพื่ออะไรเพื่ออะไร ปื๊บเออสวยแบบนี้อันเนี้ยโอเครับได้อยู่ถ้าแบบประมาณสิบเจ็ดเนี่ยผมพอไหวนะแต่ถ้าแบบน้อยกว่านั้นก็คือเอาไปทิ้งหนุ่มไปเอาไปทิ้งไกลๆค่อยหุ่นเดือสูประมาณนี้นะครับผมเฮ้ยแบบนี้สวยเลยมีตัวของ มีตัวของค่าเลือดมีแม่นยำนะครับผมมีตัวของพวก speed ผมว่าแจ่มแมวเลยนะครับผมแมตช์นี้แบบแจ่มแมวนะครับโอเค ฟังไป อ่าแล้วก็ช่องหกประมาณนี้ครับผมช่องหกจะเป็นแม่นยำนะครับอืมก็เสริมให้มัน max max ประมาณนี้ได้เลยครับผมเสริมเต็มที่ครับผม <laughs> เสริมแบบใส่สุดใส่ใส่สุดใส่เต็มนะผมถ้าถ้ามีอะไรได้ก็ใส่ใส่ไปก่อน <laughs> ใส่สุดใส่เต็มในนี่ประมาณนี้นะครับผมเม็ดนี้ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่แต่ว่า speed มันเยอะนะครับผมอ่าตัวของพู่กันลมเองนะครับผมถ้าเป็นข้างนอกเนี่ยผมจะเอามาเล่นในคอนเทนต์ซิกวอลนะครับแล้วก็เอามาเล่นในคอนเทนต์พวกการตีหอบางนะผมเดี๋ยววันนี้จะสาธิตให้ดูนะครับแล้วก็ Artifact นะครับผม Artifact เนี่ยใส่เป็น Additional Bind ตามค่า Speed หรือ Additional Bind ตามค่าเยอะๆแบบนี้เลยมีค่า Speed มีค่า Def มีค่าเลือดมีค่า เอ ที เค นะผมเพราะว่าตัวของน้องเองอ่ะมันจะตีแรงตามเอ่อพวกค่า Additional Bind มากเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันตีหลาย hit skill สามมันตีสามฮิตนะครับผมซึ่งซึ่งต้องบอกว่าการใส่ Additional Bind เนี่ยตามค่าต่างๆมันทำให้ตัวของน้องเองมันเฉิดฉายมากๆนะฮะโอ้โหยังบันทึกบ่ได้นะผมต้องบันทึกรูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมารีวิวกันดูว่าตัวของผมเองอ่ะเล่นในคอนเทนต์อะไรยังไงบ้างเฮ้ยพี่แดงเอาแล้ววะพี่แดงแกเอาแล้ววะหนุ่ม พี่แดงแกเอาแล้ววะแกเริ่มแล้วพี่แดงแกเริ่มแล้วพี่แดงแกเริ่มแบบยึดบงยึดบ้านแล้ววะหนุ่ม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องจะเล่นเป็นคอนเทนต์แบบไหนยังไงบ้างนะผมอ่ะสามารถเอามาเล่นทีมนี้ได้นะครับ โอเค อันนี้เป็น case study เฉยๆนะครับผมในการรี skill นะฮะเอามาเคสเอามาเป็นเคสเฉยๆนะ ไม่ได้เชียร์ทีมนี้นะครับทุกคนนะ ดูฟืบมานะครับผมแล้วก็เปิดเกาะ จืบนะครับผมแล้วก็รี skill ได้นะครับผมนี่แบบนี้คอยดูนะ ปืบปืบปืบเห็นไหมรี skill ครับผม skill หมดเลยนะแล้วก็เป็นการเพิ่ม cooldown ด้วยเห็นไหมเนี่ยเพิ่ม cooldown แต่ว่าเทมเนี่ยมันติด stun จาก rune เฉยๆนะครับผมมาประมาณนี้ ปืบ เคาน์เตอร์อีฟีดอีหอยแล้วก็ตีปืบนะครับตายไปเลยครับผมโคตรแรงนะแรงมากปึ๊บแล้วก็ skill หนึ่งตีลดเกรดแบบนี้ได้ปืบเห็นไหมลดเกรดได้ด้วยนะผมใช้ได้เลยนะครับไม่แย่ อันนี้เป็น monster สาย ซี ซี ที่ที่ผมมองว่าเป็นอีกตัวนึงที่เก่งมากตีปืบแล้วก็ลดเกรดแบบนี้ได้ผมแนะนำเป็น stun นะครับผมใส่ rune stun จะดีมากๆนะครับผมสำหรับข้างนอกนะแต่ถ้าเป็นข้างในผมแอบไม่ค่อยเชียร์สักเท่าไหร่นะผมเพราะว่าเอ่อถ้าเป็นตัวของ อาร์ ที เอ ผมว่าผมชอบ Extra Turn มากกว่า stun ก็ดีนะแต่ว่า Extra Turn ผมก็มันเหมือนกันนะครับผมอ่ะแล้วก็ถ้าเป็นสาย control จะเป็นสายรี skill เนี่ยส่วนมากผมก็จะเล่นแบบเป็นธีมเกาะแตกแล้วก็รี skill ไปเลยนะผมประมาณนี้เดี๋ยวให้ดู แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นนะครับ อันนี้พูดก่อนนะ แล้วก็สลัดน้ำ สลัดน้ำผมจะเล่นเป็นตัวสวิปนะครับผม อ่า สวิป แล้วก็โฮโมนมืดนะครับ โฮโมนมืด โฮโมนมืด โฮโมนมืดเนี่ยเราเอามาเพื่อทำหน้าที่รี skill นะครับผม ประมาณนี้ อย่างพวกสลัดเนี้ย เอามาสาดได้นะครับ มังกรลมอย่างเงี้ยนะครับผม รี skill ได้อย่างเงี้ย แต่มันจริงๆเอาแค่ตัวเดียวก็พอนะครับผม แล้วก็เสือ เล่นแบบ เอ่อ การทำ damage หมู่แบบแรงๆไปเลยอะไรเงี้ยนะครับผม เล่นแบบการทำ damage หมู่แบบบึ้ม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 คือลือคือลืออย่างเงี้ย แต่พยายามให้ใช้เป็นตัว damage หมู่เยอะๆนะ เออ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ lead เนี่ยเราเอาจะเป็น lead อะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับผม ซึ่ง ซึ่งขึ้นอยู่กับทีมของเรานะฮะ วิธีการเล่นก็จะประมาณนี้นะผมจะให้ดูนะฮะ ปืบ สลัด เอ ไอ ฉลาดมากหนุ่ม ปืบ ลด ลดเกรดไป ปืบ ดูอิดสวย เอ ไอ perfect นะผม ทีมนี้จะฝั่งศัตรูจะไม่ค่อยได้ออกนะครับ แล้วก็รี skill มา ฟืบนะฮะ ตี ปืบนะฮะ แล้วดูอิดก็จะตบพิษให้ โอเค ก่อแตก นานๆทีสลัดจาก skill เหลือเชื่อ ปืบนะครับ ปาบปาบ อันนี้เป็นทีมที่เรียกว่าคนรวยหน่อยๆก็ได้นะครับผม มัน มันขึ้นอยู่กับว่าผมรีบไหม <laughs> ทีมนี้ damage แรงนะครับ damage แรงมาก ดูอิดธาตุไฟเนี่ยคือเอามาเฉิดฉายได้ ก็แตกได้แจกพิษได้นะครับ เอามาเล่นแบบทีมแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับผม สำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับ จะใส่เป็น Extra Turn ก็ได้ใส่ stun ก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะจ๊ะ นี่ รี skill มา ง่ายง่ายครับ ทีมนี้ค่อนข้างเล่นง่ายมากนะผม ปื๊บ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  ผมเคยใช้ทีมนี้ในอาการ auto หอหออยู่นะ auto จนหลับอ่ะ <laughs> auto จนหลับนะผมจริงโอเค จึ๊บ นี่ ปืบเสือ skill สามโฮ้เขาให้ เรียบร้อยหมดตูดหมดใจ หมดตูดหมดใจ ฟืบมา สลัดก่อแตกสวยหนุ่ม แล้วก็รี skill พืบพืบพืบ รีตบป้าบ ตืบตืบนะครับ เข้าแรงกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปเสือ เสือก็ตีแรงกันนะ skill สอง ไม่ใจแรงได้ไง มี speed กับ buff ดาบอีหอย ป้าบป้าบนะครับผม กลับไปล่างคนแจกพิษแล้ว ปึ๊บ โห่อีกนะผม ปืบ แล้วก็รีปืบ ตี ป้าบป้าบโหโดด เสือโดดแรงมากอะ่ะ เจ็บจัดอะ่ะ ปืบรี ตี แล้วก็ตี ปืบนะครับ โหขี่คอป้าบป้าบโหแรงเหมือนกันเนี่ย สืบตายเอา ปืบปืบสวยหนุ่ม แล้วก็ต่อมาครับ ปืบ รี skill ฟืบ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ ตี โห่ไป สวย รี skill ต่อไหม อ่า สลัดมาแล้ว สลัดเปิดเกาะแล้ว สวยๆเลย สวยหนุ่ม อือฮึ โอเค อือฮึ ปื๊บ re skill มาแต่ต้านทานได้ ยังไงหนุ่มยังไงยังไง สามารถเอามาเล่นแบบพวกไก่หอแบบนี้ได้เหมือนกันนะ อันนี้คือแบบเป็นทีมที่แบบ <laughs> คนรวยจักหน่อยแน่เด้อ แล้วก็จะเป็นอ่าคอนเทนต์ในการเล่นในคอนเทนต์ อาร์ ที เอ นะครับผมส่วนมากจะโดดเด่นในคอนเทนต์ อาร์ ที เอ แล้วก็ตัวของ Arena พอสมควร เอาง่ายคือมันเก่งในเรื่องการตีคนมากๆนะเพื่อนๆ ไอ้ตัวนี้ไปได้เยอะ ไปได้เยอะเลยไปได้ทุกตำแหน่งนะ เป็น damage ก็ได้ re skill ก็เก่งนะผมโหคือครบเครื่องมากๆสำหรับตัวของพู่กันธาตุลมนะครับผม เรียกได้ว่าลูกรักผมเลยเลยก็ว่าได้นะสำหรับตัวของพู่กันลมอะลูกรักวันเลยก็ได้นะจริงเก่งมากนะครับผมใช้บ่อยใช้บ่อย อ่าเล่น อาร์ ที เอ สิบ เกมจะมีพู่กันลมประมาณแปด แปดเกมได้เลยอะมันมันผมใช้มันบ่อยมากนะครับเพราะว่าผมเล่นสาย ซี ซี เด้อนี่ เล่นสาย ซี ซี ก็จะใช้แบบบ่อยแบบบ่อยจัดอะ อือ โอเค ปืบปืบ easy ครับผม easy game อ่าฮะแล้วก็ต่อมานะผมในคอนเทนต์ตัวของอ่า Arena กันดูบ้างครับ Arena ก็จะเล่นเป็นธีมศาสตร์หน่อยนะผมอ่า Arena ก็จะเล่นเป็นธีมศาสตร์หน่อยนะผมอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับผมมาเดี๋ยวให้ดูให้ดูเคสก่อนนะครับผมอือนี่ ศาสตร์ไปครับ re skill นะครับผมแล้วก็ลดเกจด้วยนะผมใช้ได้เลยนะฮะ แต่ว่าพยายามเรียง turn order speed ดีๆนะครับผมปื้บอย่างเงี้ยแล้วก็ลดเกจแบบนี้ ตี ปืบปืบปืบ stun จาก rune นะผม stun จาก rune นะแล้วก็ตีปื้บแบบนี้นะฮะ เก่งนะครับผมอันนี้คือขนาด damage ผมไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะครับ damage แบบกึ่มโบ๊ะเข้าใจคำว่า damage กึ่มโบ๊ะป่ะเพื่อนๆอืม damage กึ่มกึ่มอ่ะอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันครับผมมาดูกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัว re skill นะถ้าผมเอามาเล่นตำแหน่งก็คือตำแหน่ง re skill บางคนเล่นเป็นตำแหน่ง damage ก็ได้เหมือนกันนะฮะโอเคมา เออแต่ว่า อาร์ ที เอ จริงๆเอออันนี้นะคอนเทนต์ Guild War Siege War จริงๆอ่ะถ้าไม่มั่นใจทีมอย่าหาทำนะไม่งั้นนะซวยนะฮะโอเคแล้วก็ตี ปื้มนะผมขี้แตกไปอีหนุ่ม อีหนูขี้แตกไปเห็นไหมง่ายไหมทุกคนง่ายมากนะผม มันทำให้จังหวะของเกมมันค่อนข้างได้เปรียบเยอะนะครับผมแล้วก็ตัวต่อมาก็คือตัวของคอนเทนต์ อาร์ ที เอ นะครับผมคอนเทนต์ อาร์ ที เอ เดี๋ยวผมให้ดูสักเกมสองเกมแล้วกันนะครับผมหยิบบ่อยเหมือนกันนะอันนี้พูดจริงๆ อืม อย่างแบบนี้ก็หยิบเป็นสาย ซี ซี ครับผมมาอย่างแบบนี้ก็หยิบเป็นสาย ซี ซี นะผมได้ให้ดูนะครับปึ๊บ อือฮึ เล่นเกตมาสวยครับหนุ่ม ตีปื๊บปื๊บ stun มายังไง ปาบปาบดึงไม่ติดงานหยาบหน่อยนะจ้าน้องแล้วก็ skill สามครับรี skill มาแบบนี้แล้วก็ยักษ์ดูดดูด buff มาสวยหนุ่ม อือฮึ แล้วก็ skill สามปาบนะฮะแล้วก็เปิดเกาะจึ๊บอย่างนี้นะครับผม skill สาม stun ปาบก็ให้สวยหนุ่มแล้วก็ตีปาบนะฮะยังยังอยู่ยังอยู่ ตีครับผมตุยฮะอาร์คล้าง skill มายังไง ปื๊บ โรยโรยมาโรยมาแต่ริวเราป้าบ ตี ปื๊บนะฮะอันนี้คือลำบากตรงที่ว่าตัวของไม้มันตีแรงมากนะผมทุกคนดูดิเป็นข้อเลยนะผมแต่มันเปลี่ยนเกมได้นะผมบอกก่อนนะครับมันเปลี่ยนเกมได้จริงๆนะฮะอย่างเมื่อกี้พู่กันเองก็สามารถทำจังหวะกับเกมได้เยอะเหมือนกันนะครับผมปึ๊บดูดมาสวยหนุ่ม ตีปาบ stun ไหมไม่ stun ขวนแตกครับผมเรียบร้อย จี จี ไก่มันไม่มี damage มาสู้กับเราแล้วนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมส่วนมากก็จะหยิบเป็นตัวของพวกเอ่อรี skill เยอะนะนี่อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะเป็นเคสแบบพวกรี skill ครับผมประมาณนี้อืมส่วนมากจะเล่นเป็นทีม ซี ซี มากกว่าครับที่ผมเล่นนะเดี๋ยวให้ดู rune ด้วยนะเล่นเกตมาสวยครับหนุ่มตีปื๊บปื๊บอืม skill สองครับนี่อย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็รี skill แบบปวดหัวเว้ยปาบสวยแล้วก็ extra turn มาแบบนี้สวยจัดโอเคโอ้แล้วมัน extra turn ด้วยวะปื๊บผลขี้แตกหมดอะจังหวะนี้ปื๊บยังไงชนะเลยครับผมเพราะว่าพู่กันเข้า turn ก็คือรี skill ฝั่งตรงข้ามก็คือเฮ็ดอย่างบ่ได้แล้วนะครับผมจริงแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเราจะรี skill ติดแบบทุกจังหวะขนาดนั้นนะเพื่อนๆเนี่ยส่วนมากก็จะเอามาเล่นแบบพวกธีมธีมแบบศาสตร์อย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูส่วนมากก็จะเอามาเล่นธีมศาสตร์หน่อยนะผมแต่ก็หยิบหยิบบางเคสนะครับผมหยิบเป็นดับสามดับสี่ได้เสมอนะผมนี่ส่วนมากผมก็หยิบเป็นพวก ซี ซี อย่างเงี้ยเวลาที่เราเล่น ซี ซี อย่างเงี้ยเราสามารถเอามาทำแบบ combo แบบนี้ได้เลยนะผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูเกี่ยวกับเรื่อง rune กันนะครับผมอ่ะ rune ผมใส่เป็นตัวของ Extra Turn นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของเป็นเป็น Extra Turn กับเป็นตัวของ View นะครับผมประมาณนี้นี่ rune บึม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 อยู่ประมาณนี้ครับอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ Artifact ครับ Artifact ประมาณนี้ครับอืมเหมือน skill สองมันโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะต้อง speed แล้วก็ speed ก็แม่นยำแล้วก็เป็น เอช พี อือฮึอือฮึอือฮึโอ้ rune แบบ rune น้อยมากทุกคน rune แบบกึ่มโบ๊ะอะ rune กึ่มโบ๊ะเลยมันไม่ค่อยพอนะครับไม่ค่อยพอส่วนมากเนี่ยผมจะเล่นเป็นตัวแบบพวกลบ buff รี skill อย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ย speed อาจจะต้องเยอะหน่อยอย่างพวกอ่าริวอย่างเงี้ยริวธาตุน้ำต้องเยอะนะครับพู่กันอย่างเงี้ยเป็นตำแหน่งลบ buff อย่างเงี้ยเห็นไหมพวก Oracle อย่างเงี้ยเป็นตัวแบบ ซี ซี ได้อย่างเงี้ยนะครับมันจะเล่นหลายตำแหน่งพอสมควรอยู่นะครับผมก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าตัวของพู่กันเองอ่ะเป็นตัวที่สารพัดประโยชน์มากๆนะใครที่แบบมีก็ผมอยากให้ปั้นลองไปปั้นดูนะครับเก่งมากๆเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน see you next time นะจ๊ะเจ๊